คราวนี้คำว่าประธานสภาปรองดองเนี่ยอาจจะเป็นจุดแรกที่ทำให้คุณพิธาไปไม่ถึงตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนะฮะโดยในวันที่ 28 มิถุนายนนี้มีแนวโน้มว่าทั้งสองพรรคจะยืนยันขอตำแหน่งประธานสภากันเหมือนเดิม แต่หากเจรจาไม่ได้ข้อยุติเพื่อไทยอาจจะปล่อยให้เกิดฟรีโหวต ชื่อคุณสุชาติตันเจริญตกเป็นข่าวในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเรื่องจะมีคนของพรรคพลังประชารัฐเสนอชื่อในที่ประชุมสภาเพื่อโหวตเลือกประธานสภาล่างกองทัพสื่อก็พยายามตามหาตัวคุณพ่อมดดำเนี่ยเพื่อที่จะฟังคำตอบว่าถ้ามีคนเสนอจะเอาไหมหรือว่าเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่าแต่ไม่มีท่าทีนอกเหนือจากนั้นยังหลบเลี่ยงการพบปะสื่อมวลชนด้วยซ้ำไปนะครับในขณะเดียวกันความเงียบของคุณสุชาติส่งผลให้แกนนำพรรคก้าวไกลบางกลุ่มเริ่มหวาดระแวงพรรคเพื่อไทยไม่ไว้ใจลีลาการเมืองแบบขาเก๋าเขย่าเกมถ้าวันโหวตเลือกประธานสภามีคนเสนอชื่อคุณสุชาติจริงและไม่มีการถอนตัวก็มองข้ามช็อตไปได้เลยว่าคุณสุชาติจะเป็นประธานสภาและตำแหน่งนายกก็อาจจะไม่ใช่คุณพิธาด้วย
ซึ่งก็ต้องจับตาวันโหวตประชุมสภานี่แหละนะครับซึ่งส่วนใหญ่พรรคการเมืองแต่ละพรรคก็จะบอกว่าเป็นไปตามมติพรรคใช่ไหมครับแต่สุดท้ายแล้ววันนั้นที่โหวตกันเนี่ยมันก็จับมือใครดมไม่ได้ว่าจะฟรีโหวตหรือเปล่าเพราะมันเป็นการโหวตในทางลับ
ครับ
ถูกต้องไหมเนี่ยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับพลเอกประวิตรกลับมาถึงที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับว่าพลเอกประวิตรเองเนี่ยเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยกลับจากอังกฤษเรียบร้อยแล้ววันนี้มีงานก็คือจะไปประชุมการค้ามนุษย์นะครับทีนี้ถูกถามถึงกระแสข่าวเรื่องของพลเอกประวิตรเนี่ยแหละว่าทั้งจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จะมาโหวตแข่งกับคุณพิธาเนี่ยนะครับคุณชัยวุฒิบอกว่าพลเอกประวิตรเป็นแคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐอยู่แล้วแล้วก็มีการดำเนินการหาเสียงมาโดยตลอดส่วนการจะเป็นนายกหรือไม่อันนี้ก็อยู่กับการเลือกตั้งแล้วก็ลงมติกันในสภา เมื่อถามว่าในพลังประชารัฐได้มีการพูดคุยหรือว่าส่งสัญญาณเรื่องนี้หรือไม่คุณชัยวุฒิบอกว่าไม่ทราบครับ ถามต่อครับถามถึงการดำเนินการทางการเมืองของพรรคหลังจากนี้คุณชัยวุฒิบอกว่าตอนนี้พรรคมีสส40 คนได้มีการประชุมแล้วก็เตรียมความพร้อมอยู่ในการทำงานในสภาก็จะดำเนินการตามนโยบายของพรรคแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับนักข่าวก็ถามต่อถามว่าการโหวตประธานสภามักจะ มีแนวทางการโหวตกันนะแล้วแนวทางของพลังประชารัฐเป็นยังไงคุณชัยวุฒิบอกว่าไม่ทราบครับยังไม่ได้พูดคุยกัน ถามถึงกระแสข่าวว่าพลังประชารัฐจะร่วมมือกับเพื่อไทยในการโหวตประธานสภาปรากฏว่าคุณชัยวุฒิบอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน พร้อมถามกลับว่าในกระแสข่าวเนี่ยมันมีการร่วมมือกันหรือ นักข่าวก็ถามต่อครับจะประชุมถึงแนวทางการโหวตประธานสภาเมื่อไหร่ในส่วนของพลังประชารัฐนะคุณชัยวุฒิบอกว่าประมาณวันจันทร์วันอังคารนี้ก็คือวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยแหละและก็ไม่ทราบว่าที่ประชุมจะมีมติพรรคหรือจะปล่อยให้ฟรีโหวตทั้งนี้เป็นปกติของทุกพรรคครับจะมีการประชุมกันก่อนที่จะลงมติ ว่าจะลงมติไปในทางไหนเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ สุดท้ายครับถามถึงกระแสข่าวที่ว่าพลเอกประวิตรเดินทางไปต่างประเทศไปพบกับคนของเพื่อไทย
ครับ
คุณชัยวุฒิบอกว่าไม่ทราบเพราะไม่ได้ไปด้วยตอบแทนไม่ได้ก็ต้องไปถามคนที่ไปเนี่ยนะครับแล้วตอนนี้เองก็ยังไม่เจอพลเอกประวิตรเลยก็เลยยังไม่ได้คุยกัน
ก็เป็นว่ารอมติพรรคยังไม่ยืนยันว่าจะมีฟรีโหวตหรือไม่แต่ในขณะเดียวกันพรรคที่เขาบอกว่าจะไม่แตกแถวแน่นอนก็คือพรรคภูมิใจไทยวันนี้ไปรายงานตัวกันที่รัฐสภาคุณอนุทินนำทัพไปนะฮะ
ครับ
ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเลยบอกวันนี้ถือฤกษ์อะไรหรือเปล่าถึงต้องมาก็บอกตามสไตล์ฤกษ์สะดวกไม่มีฤกษ์อะไรทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่ามีสสใหม่เนี่ยแกบอกว่าเกือบ30
อืม อืม
คนเลยนะ
โอ้โหนี่
ที่อยู่โอ้โหนี่มาเน็กไทสีน้ำเงินอะ
ลงบันไดเลื่อนใช่ใช่ ลงบันไดเลื่อนเรียงแถวกันมาเลยอ่ะ
มากันพร้อมเพรียงนะ
โอ้แล้วใส่ไทยสีเดียวกันหมดทุกคนเลย
ใช่ฮะนี่ขนาดเพื่อไทยเข้ามารอบที่แล้วสีแดงยังไม่แดงเดียวกันเลยนะ แต่ของภูมิใจไทยน้ำเงินเดียวกันคิดดู
เออ
มีการถามเรื่องของการเลือกประธานรัฐสภาคุณอนุทินให้สัมภาษณ์บอกยืนยันพรรคภูมิใจไทยไปในทางเดียวกันแน่นอนแต่เดี๋ยวต้องรอก่อนว่าจะโหวตกันยังไงแต่ยืนยันว่าจะไม่มีใครแตกแถว ในขณะที่มีกระแสข่าวบอกสสงูเห่าอ่ะงูเห่าเขาบอกว่า60ตัวตัวละ100 ล้านเนี่ยคุณอนุทินได้ยินมาบ้างไหมคุณอนุทินก็ย้อนถามว่า ข่าวมาจากไหน
อืม
คนรับอ่ะเป็นงูเห่าแต่คนจ่ายอ่ะเป็นตัวอะไรที่มีสองเขาอ่ะ
อืม
ถามนักข่าวแบบนี้
เออ
ก็ยืนยันว่าอาจจะไม่มีใครกล้าเสี่ยงหรือเปล่า
อืม
กับเรื่องการให้งูเห่าในรอบนี้เนี่ยนะครับ